ดีดี้พาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวที่สถานที่หนึ่งที่รับรองว่าสวยไม่แพ้ภาคเหนือแต่อยู่ที่ภาคใต้ นั่นก็คือสวนกะหล่ำปีไร่ม่านเขาแห่งจังหวัดกระบี่นะคะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวแห่ชมคึกคักเลยค่ะ หลังจากเจ้าของสวนนะคะ เปิดให้เด็กเล็กผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็หญิงตั้งครรภ์เข้าชมฟรีไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ต้องมาให้ถึงที่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือด้วยค่ะ ชาวกระบี่ก็มีสวนกะหล่ำปลีมาให้ชมแบบฟินๆกันถึงที่แล้วนะคะ ที่ไร่ม่านเขาตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่นั่นเองค่ะ ปีนี้ถือเป็นปีที่2นะคะ ที่ทางเจ้าของไร่ได้ปลูกกะหล่ำปลี เพราะว่าปีที่แล้วอะค่ะคุณผู้ชมประสบความสำเร็จได้ผลผลิตดีเป็นที่น่าพอใจดูสิคะผลผลิตสีเขียวขจีสดๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ทางเจ้าของเนี่ยยังได้เพิ่มสีสันค่ะด้วยการปลูกไม้ดอกทางเมืองเหนือค่ะ เสริมเข้ามาด้วยนะคะ นั่นก็คือปลูกดอกฮอลลี่ฮอกมีปลูกผักเสี้ยนฝรั่ง เพิ่มความสวยงามบนเนื้อที่ 3 ไร่เศษเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมอย่างเป็นทางการแล้วด้วย เราไปเจอนางมาลีนะคะ นางมาลีอายุ 55 ปีนี้นะคะ เป็นเจ้าของไร่ม่านเขาก็บอกว่าเดิมทีเนี่ยที่ดินบริเวณนี้เป็นสวนปาล์มน้ำมันรายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนนะคะทำให้มีอากาศเย็นสบายค่ะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วค่ะ ปี 65 เนี่ยตัดสินใจโค่นปาล์มน้ำมันบนเนื้อที่กว่า 10 ไร่ แล้วก็มาทดลองปลูกกะหล่ำปลีเป็นครั้งแรกพบว่ากะหล่ำปลีที่ปลูกไว้เจริญงอกงามดีมากๆค่ะ ทีนี้เมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมต่างรู้สึกแปลกใจนะ เพราะว่าไม่คิดว่าจังหวัดกระบี่เนี่ยจะปลูกกะหล่ำปลีได้ด้วย จนบางคนเนี่ยบอกว่าเห็นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปถึงภูทับเบิก ไม่จำเป็นต้องบินไปไกลถึงเชียงใหม่แล้วนะ เพียงแค่มาที่ไร่ม่านเขาบรรยากาศก็ดีไม่แพ้กันค่ะ และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะที่ไร่ม่านเขาแห่งนี้นะคะ ยังได้รับการคัดเลือกจากนายอำเภอเมืองกระบี่ด้วยนะคะ ให้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ บันทึกรักแอดไร่ม่านเขา เตรียมต้อนรับคู่รักบ่าวสาวจำนวน 20 คู่ที่กำลังจะเข้าร่วมด้วยนะคะและเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจอยากจะมาสัมผัสความสวยสดงดงามที่สวนกะหล่ำปลีเมืองปักใต้ไร่ม่านเขาแห่งนี้นะคะ ผู้ใหญ่ค่ะคิดค่าเข้าชม 30 บาท เด็กคิด 10 บาท ส่วนเด็กเล็กๆ ผู้พิการหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไป เจ้าของไร่ใจดีให้เข้าชมฟรีไปเลยค่ะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งต้องไปให้ได้นะคะ ไร่ม่านเขาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ